รายการ Inside Zoo วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเจ้าสัตว์ตัวน้อย ที่ชอบว่ายน้ำเป็นชีวิตจิตใจ อย่างเจ้านาคใหญ่ขนเรียบกันครับ ด้วยพฤติกรรมตามธรรมชาติของนาคใหญ่ขนเรียบ ที่ชอบอยู่ในน้ำเราจึงพบพวกมันตามแม่น้ำลำธารหรือตามป่าชายเลน เวลาอยู่ในน้ำจะคล่องแคล่วว่องไวตรงกันข้ามเมื่อมันอยู่บนบก ลักษณะที่เห็นได้ชัดสำหรับเจ้านาคใหญ่ขนเรียบก็คือ ขนจะเรียบเป็นมัน ลักษณะของหางจะยาวและแบนเพื่อช่วยในการว่ายน้ำ ลำตัวมีสีน้ำตาลหรือเทา มีหัวกลมโต จมูกมีลักษณะเป็นรูปตัววีคว่ำ พอจะรู้จักกันไปบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับเจ้าตัวน้อยสองตัวนี้จากพี่เลี้ยงกันดีกว่าครับ ว่าชื่ออะไรกันบ้าง
ด้านหลังผมนะครับ นี่คือนาคใหญ่ขนเรียบนะครับ มี2ตัวนะครับ ตัวผู้กับตัวเมีย ตัวผู้ชื่อสมุยนะครับ แล้วก็ตัวเมียชื่อสมายนะครับ
แล้วลักษณะนิสัยของเจ้าสองตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็2ตัวนี้นะครับสำหรับ2ตัวนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่แบบว่าขี้เล่นมากครับ มี activity สูงก็คือมีความกระตือรือร้นนะครับ ใน กิจวัตรประจำวันของเขาสูงครับ
สังเกตไหมครับว่า เวลาเราไปเที่ยวสวนสัตว์ เรามักจะเห็นอาหารของพวกสัตว์ต่างๆ ถูกวางไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเบื้องหลังของอาหารเหล่านี้มาได้อย่างไร ลองไปถามพี่เลี้ยงกันดูว่า ภารกิจในแต่ละวันในการดูแลเจ้านาคใหญ่ขนเรียบ พี่ๆเขาทำอะไรกันบ้างครับ
ผมเป็น keeper นะครับที่ได้รับมอบหมายดูแลหน้าที่ตรงนี้นะครับ ก็ ตอนเช้ามานะครับ ก็จะเช็คสัตว์ก่อนนะครับ จะเช็คเขาก่อนว่าไม่สบายไหม ถ้าไม่สบายก็ต้องรีบแจ้งคุณหมอครับ แล้ว ถ้าเขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็จะทำ กักเขาเข้าสู่คอกกักก่อนนะครับ แล้วก็ ถึงเข้าไปทำความสะอาดได้ ไม่งั้นจะโดนเขากัดเอาครับ ก็ ส่วนมากนะครับก็จะไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็แค่เก็บ อุจจาระเขาอะครับ แล้วก็ กวาดใบไม้ครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาแบบ นำไปกินนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือนาคครับ จะเห็นอะไรแล้วก็จะหยิบเข้าปากตลอดเลย ถ้าวันไหน น้ำ มีใบไม้มากครับ ต้องเปลี่ยนน้ำด้วยครับวันนั้น อาหารส่วนใหญ่ที่ให้นะครับ ก็จะเป็นปลาคางเหลืองนะครับ วันหนึ่งครับเราจะให้2มื้อเช้าเย็นนะครับ มื้อหนึ่งต่อตัวก็ตกประมาณ2 กิโลกรัมครับ
แต่ แล้วทำไมเวลาให้อาหารจะต้องคอยโยนให้ด้วยล่ะครับ
สังเกตไหมครับว่าทำไมผมถึงโยนให้เพราะว่าการที่โยนให้ครับสัตว์จะได้กินเท่าๆกันนะครับแล้วก็ถ้าเราไปวางไว้ณจุดเดียวกันเขาจะแย่งอาหารแล้วเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับอาจจะกัดแล้วทำให้เป็นแผลได้ครับ
เอาล่ะครับ เห็นกันพอเป็นน้ำจิ้มนะครับ และถ้าอยากเห็นกันตัวเป็นๆ ก็ต้องแวะไปที่สวนสัตว์นะครับ ซึ่งเขาจัดแสดงไว้ให้ชมกัน ทั้งที่สวนสัตว์ดุสิตและสวนสัตว์สงขลาครับ
ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะครับสนใจนะครับอยากเห็นผมนะครับให้อาหารเจ้าสองตัวนี้นะครับเวลาบ่าย 3 โมงนะครับของทุกวันนะครับที่สวนสัตว์ดุสิตครับ เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมวันนี้พี่เขาโตแล้ว
คุณรู้หรือไม่ว่า นาคใหญ่ขนเรียบในปัจจุบันอยู่ในสถานภาพเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ปีพุทธศักราช 2535